ช่วงนี้มีข่าวเกี่ยวกับการทำบุญทำกุศลมาฝากกับท่านผู้ฟังกันด้วยนะครับ ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมงานทอดผ้าป่าสามัคคีสมทบทุนสร้างฐานพระประธานและปิดทองพระพุทธเมตตาบารมี พระประธานอุโบสถณวัดหนองบงอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมา ในวันอาทิตย์ที่13สิงหาคม2566ทุกท่านสามารถร่วมทำบุญนะครับได้ผ่านทางบัญชีธนาคารกรุงเทพ เลขบัญชี206 3069 575ชื่อบัญชี105 Smile Thailand เพื่อสาธารณประโยชน์ วัดหนองบงเป็นวัดราชสังกัดคณะมหานิกายตั้งอยู่ที่หมู่ที่8ตำบลโนนแดงอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมา ก่อตั้งขึ้นนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2479 แต่ยังไม่มีอุโบสถ ชาวบ้านนะครับจึงรวมตัวกันตั้งคณะกรรมการกองทุนสร้างอุโบสถ พระพุทธเจ้า5พระองค์ขึ้นนะครับโดยพระมหาปราโมทย์ปริปุณโญเจ้าอาวาสวัดหนองบง และพลตรีมานพแฝดกลางผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบก เป็นประธานคณะกรรมการกองทุน ล่าสุดนะครับได้ดำเนินการคืบหน้าไปมากแล้ว แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ในปีนี้จึงได้ร่วมจัดงานทอดผ้าป่าสามัคคีขึ้นเพื่อสมทบทุนปิดทองพระพุทธเมตตาบารมีเศรษฐีธรรม ขนาดหน้าตัก58นิ้วปางมารวิชัยพระประธานอุโบสถด้วยทองคำเปลวและสร้างฐานพระประธานแกะสลักด้วยไม้มงคลพร้อมแกะสลักประตูและหน้าต่างอุโบสถ ยังไงทางเราก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผู้ที่มีจิตศรัทธาที่ร่วมบุญกับพวกเรา ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook 105 Smile Thailand ร่วมบุญกันนะครับ